อัปเดตไทม์ไลน์ใหม่ล่าสุดสำหรับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะเงินดิจิทัลนั่นเองนะคะทุกคนหลังจากที่มีการประกาศไปแล้วนะคะว่าเตรียมที่จะเปิดประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับวันลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนนี้นะคะคลิปนี้เกดเอาไทม์ไลน์ใหม่มาให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะห้ามพลาดเลยนะใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก่อนที่เราจะได้รับทราบวันลงทะเบียนที่เป็นทางการวันลงทะเบียนที่ระบุวันชัดเจนแน่นอนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะวันนี้มาอัปเดตไทม์ไลน์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดกันก่อนนะคะก็จะเริ่มต้นกันที่สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นการประกาศวันลงทะเบียนและในเดือนสิงหาคมค่ะก็จะเป็นช่วงของการเปิดลงทะเบียนและเดือนกันยายนนะคะก็คาดว่าจะปิดลงทะเบียนนะคะหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นขยายเวลาออกไปนะคะหรือว่าปิดเร็วขึ้นนะคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นค่ะไตรมาสที่สี่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะก็จะทำการเริ่มจ่ายเงินดิจิทัลให้กับประชาชนนะคะแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เริ่มรับเงินจากลูกค้าเป็นเงินดิจิทัลกันนะคะและในกลุ่มร้านค้าเล็กๆกลุ่มร้านค้ารายย่อยนี่เองนะคะที่จะสามารถใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลนอกพื้นที่ได้นะคะสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อรับเงินดิจิทัลจากลูกค้ามาแล้วสามารถนำไปซื้อสินค้ามาขายได้นะคะจะไปใช้กับร้านค้าใดก็ได้พื้นที่ไหนก็ได้นะคะสามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะทุกคนและก็ข่าวดีสำหรับประชาชนที่เป็นผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิบห้า ล้านคนนี้นะคะไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตใหม่นะคะทุกคนเพียงแค่รอกดยืนยันรับสิทธิ์ก็สามารถทำได้เลยหากว่าใครไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เข้าไปยืนยันตัวตนด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐยืนยันตัวตนรอไว้ก่อนได้เลยนะคะแล้วก็รอใช้สิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทไปพร้อมๆกับทุกๆกลุ่มเลยนะคะแล้วก็ย้ำเตือนกันด้วยถ้าใครได้ลิงก์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่าน เอส เอ็ม เอส กลุ่ม ไลน์ นะคะหรือแชทข้อความมาห้ามกดเด็ดขาดนะคะทุกคนแอปพลิเคชันทางรัฐดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และก็ App Store เท่านั้นถึงจะเชื่อถือได้นะคะฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านของเราด้วยนะคะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกันใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากบอกต่อฝากกดแชร์นะคะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ